ชุดตรวจหาเชื้อไวรัสก่อโควิด-19 แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเอง ตรวจจากตัวอย่างน้ำลาย สะดวกรวดเร็ว รู้ผลภายใน 10 นาที ใช้ตรวจคัดกรองสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อไวรัสก่อโควิด-19 ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ก่อนเก็บตัวอย่าง 30 นาที กรุณางดอาหาร เครื่องดื่ม และงดสูบบุหรี่ ใน 1 ชุดประกอบด้วย ฝาปิดและที่หยดตัวอย่าง กรวยเก็บน้ำลาย หลอดน้ำยาเก็บตัวอย่าง และแถบทดสอบ วิธีการทดสอบ บ้วนน้ำลายลงในกรวยใส่หลอดเก็บตัวอย่าง เก็บน้ำลายให้ถึงขีดปริมาณที่กำหนด จากนั้นปิดฝาหลอดเก็บตัวอย่าง ผสมให้เข้ากันโดยคว่ำหลอดขึ้นและลง 10 ครั้ง หยดตัวอย่าง 3 หยดลงในหลุมทดสอบ รอประมาณ 10 นาทีแล้วอ่านผลทดสอบ ไม่ควรอ่านผลหลังทิ้งไว้เกิน 20 นาที เมื่อแถบสีแดงปรากฏ 1 ขีดที่ตัว C คือผลลบ แปลว่าไม่พบเชื้อ หากแถบสีแดงขึ้นที่ตัว C และตัว T คือผลบวก แปลว่าพบเชื้อ หากแถบสีแดงปรากฏที่ตัว T หรือไม่ปรากฏแถบสีแดง แปลว่าไม่สามารถแปลผลได้ ให้ทดสอบกับชุดตรวจชุดใหม่อีกครั้ง